XLT สีขาวใส่ชุดแต่ง WILD ยก สอง นิ้วค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น ดี บี แอล XLT ค่ะ ใส่ชุดแต่ง WILD ด้วยแล้วก็ยกความสูงของตัวรถด้วยนะคะ แต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดเลย เริ่มจากด้านหน้านะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นกระจังหน้ารุ่น แรปเตอร์ V หก ค่ะ ตัวหนังสือ FORD นูนออกมาจากหน้าตัวรถ สาม มิติแบบนี้นะคะทำไฟหรี่ด้านบนค่ะเป็นสีส้มนะคะ สวยมากๆเลยแล้วก็ใส่ชุดแต่ง WILD ทั้งเซตเลยนะคะ เริ่มจากกันชนหน้าก่อนเลยค่ะ กันชนหน้าของชุดแต่ง WILD นะคะ ด้านข้างเขาจะเป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ แต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าอยากได้ทำเป็นสีดำก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็เป็นไฟหน้ารูปตัว C แบบนี้ติดตั้งครอบไฟค่ะ เพื่อเพิ่มความคมชัดของดวงไฟนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ใส่ซุ้มล้อ หก นิ้วนะคะ มีโลโก้คำว่า WILD อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วแม็กใหญ่ ๆ เลย ตัวนี้นะคะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ แม็กแวมไพร์สีดำด้านนะคะ ใส่ยางแอตลาสค่ะ เป็นยาง MT นะคะ ดอกหนาๆแบบนี้เลยซีรีส์ยางนะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เลยค่ะ ไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ติดสติกเกอร์คำว่า Ranger ตรงชายประตูแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลย เบ้ารองมือจับนะคะ คิ้วกันสาดราวหลังคา ติดตั้งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ มีสติกเกอร์คำว่า Ranger อยู่ตรงท้ายประตูด้วย ติดตั้งครอบไฟค่ะ ครอบไฟหน้าแล้วนะคะ ก็ต้องติดตั้งครอบไฟท้ายด้วยค่ะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ ติดตั้งเป็นสติกเกอร์ ในร่องตัวหนังสือคำว่า Ranger แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานค่ะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถสวยมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่น XLT ค่ะ ราคารถนะคะรุ่น XLT เกียร์ธรรมดาอยู่ที่ เก้าแสนสี่พัน บาทค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ มีโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้รถหล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อหาแม่เหมียวได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกเก้า ห้าสี่หกหนึ่ง ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกเก้า ห้าสี่หกหนึ่ง นะคะ อยากได้รถเฟี้ยวๆ อย่าลืมทักหาแม่เหมียวนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย